วันนี้นะคะเราอยู่กันที่ I Love Farm ค่ะ เป็นคาเฟ่น่ารักน่ารักนะคะ น้ำอร่อยขนมอร่อยนะคะ อยู่ข้างๆโชว์รูมเราเองค่ะ ฝากติดตามเพจโชว์รูม Deepal ช.เอราวัณศาลายาด้วยนะคะ แล้วมาดูกันว่าคลิปหน้าวิวจะพาไปเที่ยวไหนนะคะ น้องไม่ออกมาเลย แกง <laughs> หมูหยอง รถที่เราขับมากันก็คือเป็นรุ่น Deepal ค่ะ LO7 ซึ่งเป็นรถเก๋งซีดานค่ะ รถเก๋งซีดานตัวนี้นะคะ ที่เราชอบหลักๆเลยจะมี 3 ข้อค่ะ ข้อที่ 1 นะคะก็คือด้วยรูปทรงของมันค่อนข้างสวยสปอร์ตแล้วก็โฉบเฉี่ยวค่ะ เข้ากับทุกเพศทุกวัย แล้วก็ข้อที่ 2 เลยเนี่ย รถเก๋งตัวนี้สามารถปรับโหมดการขับขี่ได้ เพราะว่าถ้าคนไหนที่ไม่เคยขับรถไฟฟ้าค่ะ ก็จะรู้ว่าเวลาที่มัน regen เนี่ย มันจะค่อนข้างเวียนหัวนิดนึง แต่ว่าตัวนี้ก็คือเราสามารถปรับโหมดการขับขี่ตามไลฟ์สไตล์ที่เราชอบได้เลย ซึ่งเป็นข้อดีมากๆ ข้อที่ 3 ที่ชอบส่วนตัวก็คือว่า ตัวนี้เป็น LO7 เป็นรถที่เก็บของได้เยอะมาก ทั้งๆที่เป็นรถเก๋งไว้รอบหน้านะคะ วิวจะขับ Deepal รุ่นไหนมาเที่ยว คอยติดตามชมกันนะคะ วันนี้บ๊ายบาย